นี่เราก็ขึ้นเรือมาแล้วนะคะ เพลงคริสต์มาสนะคะ <laughs>
ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
เป็นไง
เฟรชอยู่
ไหนชนแก้วไหม ง่า แล้วนี่คือระหว่างที่แม่กับเพชรแบล <laughs> โอ้โหหน้ากลมมากเลยพ่อ
นี่วิดีโอเหรอ
ใช่วิดีโอโหหน้ากลมมาก <laughs>
อย่างคมเลย
แล้วก็ บรรยากาศดีมากเลย เพราะว่าแบบลมเย็นมากเลยนะพ่อเนาะ
สดชื่นสดชื่น
เนาะเพลงก็เพอนะ
เพลงเพราะเพลงดี
เพลงแบบเรื่อยๆ
ดีมากดีมาก
ไปวิชาสัก
นี่ก็คือแบบคนไปตักบุฟเฟ่กันนะคะ แล้วก็รอ เดี๋ยวค่อยไปเอานะ กุ้งก็ประมาณนี้เลยเด้อ รายอาหารนะคะ มีปลาทอดซอสพริกสามรส ห่อหมกหอยแมลงภู่สปาเกตตี้ซีฟู้ดขี้เมา ข้าวผัดปู ฝั่งนู้น ทั่วไปเนาะ ยำหอยแมลงภู่นะจ๊ะ อะไรเนี่ย อ๋อ สลัดกุ้งแก้ว ส้มตำ สลัดต่างๆนั้น เค้ก ดูแบบตะมูตะมีนะเค้กอะ คนหิวนะคะ คือแม่นั่นเอง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ตรงไอคอนสยาม
เราขอลอง
ขอ ให้มีสักคนเคียงกาย เขามีความ
วัดอรุณนะคะ ในคืนพระจันทร์เสี้ยว
ฝากความคิดถึงกลับไปกับฝน
ไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันและกันทั้งนั้นรู้ไหมว่ามันสุขใจ